สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับสวัสดีครับพี่ทินนี่
สวัสดีครับพี่โตโน่ครับ
โอ้โหพี่ทินนี่อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่รากโหย่งครับรากโหย่ง
โอ้โหทำทุกอย่างจริงๆนะครับทุกแบบตั้งแต่ผ่าราก
ครับ ครับ
ตอนก่อหินทำหมดเลยอันนี้เป็นรากโหย่ง
ครับ ครับอันนี้เพมหน้านะครับ
มาเอาเทคนิคนะครับวิธีทำยังไงครับพี่ทินนี่นี่
ครับครับ คือต้องบอกก่อนว่าที่ผมทำเนี่ยทุก รากทุกเส้นจะต้องไม่พันกัน
รากทุกเส้น
จะต้องไม่พันกันจะต้องมีตำแหน่งลงให้เขานะ
นี่ครับไม่พันกันเลย อันนี้คือพี่ทินนี่จัดหมดเลย
ทุกรากถูกจัดทั้งหมดครับถูกจัดทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นต้นหนึ่งก็จะใช้เวลาทำนานพอสมควร
จัดทั้งหมด
ครับ
โอ้ยังกว่าจะมาอย่างนี้ต้องผ่านกี่ขั้นตอนครับพี่ทินนี่
นะ 3-4 ขั้นตอนเลย
3-4 ขั้นตอนเลยเหรอ
<laughs> เยอะแล้วอันนี้ต้นนี้มันปีแล้วเนี่ยเห็นว่ามันไม่ค่อยโตเพราะว่าเราตัดหลายครั้งเพราะว่า
อ๋อ กิ่ง
การทำครั้งหนึ่งบางทีเราต้องตัดต้นเพื่อว่าจะรักษารากไว้ฮะให้ต้นครับ
อ๋อ อันนี้กิ่งตอนหรือว่ากิ่งชำหรือ
นะ อันนี้ชำครับ
ชำ
แทมหน้าทั้งหมดได้จากการชำที่บ้านนะครับ
ครับ
เพราะว่าการชำก็ให้ผลดีพอสมควรครับ
โอ้โหรากโหย่ง
ครับ
คืออันนี้ต้องรอขนาดรากหรือว่ายังไงครับพี่ทินี่
คืออันดับแรกเลยคือทิศทางของรากทิศทางของรากต้องได้ก่อนครับแต่ว่าขนาดรากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงให้เขาโตยังไงครับแต่อย่างเงี้ยเขาเลี้ยงเขางามดีอย่างเงี้ยเขาโตอยู่แล้วครับ
ทิศทางของราก อืม ครับ อืม
ครับอันนี้ก็คือ ผ่านมากี่ขั้นตอนไม่รู้แต่อันนี้ลองสุดท้ายละยังต้องมีก็คือเรามีเห็นไหมเรา
ครับ
ทำหุ้มไว้อีกชั้นหนึ่ง
มีอันนี้อีกชั้นหนึ่งอีก
ใช่ใช่สุดท้ายก็คือเอาอันนี้ออกแล้วก็ครับแล้วก็รอให้เขาโตแล้วครับ
อันนี้ออก อ๋อแล้วก็ลงเอาดินออกแล้วก็เห็นรากอีก
ครับ ครับ การที่มีชั้นสุดท้ายนี้ก็คือเพื่อให้ตรงนี้เขายังหากินได้อยู่ช่วยลำต้นถ้าต้นเขาแข็งแรงก็เอาออกได้ครับ
อ๋อ ครับแล้วอันนี้ค้ำไว้ทำไมพี่ที่นี่
ครับอันนี้เทคนิคสำคัญเลย
สำคัญเลย
คือ ต้องรัดต้นกับ ไม้ไว้เพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนที่ถ้าเขาเคลื่อนที่ลงเนี่ยไม้จะเสียรูปทรงที่เราจัดไว้เลย
อืม
ครับเนี่ยคืออย่างน้อยก็คืออย่างน้อยมี1จุดหรือ2จุดครับอย่างเงี้ย
อืม
มันจะยึดต้นอย่างนี้ละ
ครับ
ครับแต่จะออกได้ก็แต่เมื่อต้นไม้รากเขาแข็งแรงพอที่จะให้เขาไม่เคลื่อนที่ได้ ครับ
อ๋อ
แต่ว่าทุกต้นที่ผมจะมีเกิดทั้งหมดอย่างเงี้ยอย่างนี้แข็งแรงพอละ
อ๋อ อันนี้แข็งแรงแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ยุบ
ไม่โยกแล้วครับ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 อันนั้นคือพอละ
โอ้แข็งมากเลยนะ อันนี้คือพอแล้วปล่อยเลย
ครับออกได้ครับ ใช่ครับ
แล้วพี่ทินนี่จะเล่นยังไงครับทรงอะไรยังไงนี่ครับ
อย่างที่บอกครับเหมือนกับไม้เกาะหินเลยส่วนที่ยากที่สุดก็คือการทำราก
ราก
ครับข้างบนเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราตัดโยกได้จะโยกซ้ายโยกขวายังไงก็ได้เลยครับได้หมดเลยครับแต่ว่าอย่างต้นเนี้ยผมจะออกแบบไว้บางส่วนแล้ว
จะไปไหนก็ได้ อืม อืม
ก็คือเรา
อืม
นะบิดเอี้ยวไว้รอแล้วครับแต่ยังบางต้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากเลย
ครับ อืม
ก็คือทำรากฐานไว้ก่อน
ดูครับโอ้โหเยอะมาก
ครับ
เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็มี
ครับ ครับ ตอนนี้น่าจะเป็นต้นที่ทำแล้วคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะต้นนี้ครับครับ
ต้นนี้เหรอครับโอ้โหรากเยอะดีมากเลยนะครับพี่ทินี่รากเยอะมากเลย
ครับราก ครับเพราะว่าการทำให้เอี้ยวทั้งหมดไปทางเดียวกันเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่า รากเนี่ยมันออกไปทุกทิศทุกทางเลย
อ๋อ
เวลาทำครับจริงๆอ่ะตอนที่ทำเริ่มต้นอ่ะรากเขาจะพันกันมั่วมาก
พันกันมั่วใช่ใช่รากเป็นอะไรที่ปวดหัว
ใช่ เราต้องค่อยๆเอามาทีละรากจัดทีละรากทีละรากต้นหนึ่งทำเป็นชั่วโมงครับอันนี้ทำยากกว่าเกาะหินนะ
อ๋อ โอ้
ครับครับ
เหรอครับ
แต่ก็จะมีบางที่ก็คือเขาเอาใส่กระสอบไว้ปุ๊บแล้วก็ปล่อยรากไว้แล้วเขาก็ล้างทีเดียวแล้วก็ตัดรากเอาที่จำเป็นที่เขาคิดว่าสวยไว้งั้นก็มีแต่ว่าผมไม่ได้ทำอย่างนั้น
อ๋อ ก็มีคนทำอยู่เหรอครับแบบนี้
ถ้าจัดรากก็ไม่ค่อยเห็นใครจัดนะ <laughs> ครับ
เออนั่นดิตรงนี้ก็ผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ครับ ครับ
ดูครับตรงนี้ใช่หมดเลยนะเนี่ยอ๋อนี่คือแข็งแรงแล้วครับที่นี่
ครับใช่ครับ ใช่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 แข็งแรงแล้วนะมันจะโยกไม่โยกแล้วล่ะครับ
เอ๊ะถ้าทำเป็นตกลงไปอย่างนี้มันจะสวยไหมครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลย ตัวเนี้ยเห็นว่าโค้งไว้เนี่ยผมอาจจะเนี่ยฮะผมอาจจะย้อยตกมานี้ก็ได้
อืม อ๋อ
ครับ
เออสวยเหมือนต้นก่อหินต้นนั้นเนาะพี่ที่นี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า คือผมต้องไปเรียนรู้กับอีกหลายๆท่านเพราะว่าการทำให้ ต้นมันสอดคล้องกันล่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลักษณะการลงเงี้ยต้องไปเรียนหลักศิลปะเหมือนกันฮะอย่าต้องไปหาอ่านเพิ่มเติม
อันลง อืมไม่ใช่แบบว่าอยากดึงก็ดึงไม่ใช่นะ
ใช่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 เพราะว่า
มันต้องดูความสัมพันธ์หลายๆอย่าง
ใช่ อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องโยกออกมาทางนี้หรือโยกออกมาทางนี้อีกทีอะไรเงี้ย
อ๋อต้องถาม
คือ
ต้องปรึกษากัน
คือทุกอย่างต้องมีการศึกษาครับต้องมีการศึกษาครับต้องมีครูใช่
ต้องมีครูเนาะ นี่อันนี้ก็เริ่มบิดหัวลงแล้วเลย
ใช่ใช่อันนี้บิดรอ <laughs> แต่จะเหมาะไม่เหมาะยังไงเดี๋ยวก็ลองดูอีกทีนะอาจจะตัดขึ้นโยกไปใหม่ก็ได้หรือว่าลองครับ
<laughs> อ๋อ อืม
ครับแต่จริงๆนะครับไม้อย่างเงี้ยถ้าไม้ลง6 เมตรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยโตหรอกเดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาปักกันให้ยอดมันชูขึ้นใช่
อ๋อ ต้องชูยอดนะครับ โอ้โหเยอะอันนี้น่าจะสวยเนาะ
ครับ
เนี่ยอย่างนี้เหมือนกันอูรากเยอะเหลือเกิน
ใช่ครับ
อ๋อพี่ที่นี่ไม่ได้ทำเฉพาะแพมหน้า
ครับมีหมากด้วยมีหมากครับหม
มาก็มี ดูครับนู่นนะ
ากก็มีทั้งหมากใบเดียว
ใบเดี่ยว
ครับ แล้วก็เนี่ยหมากปกติหมากธรรมดา
อืม
อันนี้3 ใบนะครับ
นู่นอันนี้ก็หมาก
ครับมะสังทำบ้าง มะสังมีอยู่2 ต้นนะครับ
โอ้โหอันโน้นอีก
ครับ
แพมหน้าโอ้ทำเยอะนะพี่นี่
ครับอันนี้อะไรนะไอ้อะไรนะไอ้หมากเมเปิ้ลกับหมากเมเปิ้ล
หมากเมเปิ้ลหมากเมเปิ้ลก็ทำได้เหมือนกัน
ครับครับได้เหมือนกันครับ
โอ้ นี่ครับเห็นไหมครับอาณาจักร ไม่น่าจะมีอีกเยอะครับพี่ที่นี่อ๋ออันนู้นคือแบบอันนั้นอะไรครับแบบมันแข็งแล้วเหรอ่
ครับ นี เนี่ยฮะ
อ๋อนี่ไง
ผลลัพธ์ก็คืออันนี้ครับ
อ๋อนี่ครับพอทำมาเสร็จแล้ว
เนี่ยคือผลลัพธ์ ครับตัวนี้น่าจะ10 กว่าปีทำมานานแล้วตัวนี้ปล่อยทิ้งๆขว้างๆไว้
อ๋อ ไม่คือ10 กว่าปีนะพี่ทินนี่เล่นบอนไซมา20 กว่าปีแต่ว่า
ครับ
ไม่ค่อยเปิดตัวนะครับ
ครับ
คนก็ไม่รู้นะว่าพี่ทินนี่เก็บไม้กันหลักพันต้นนะ
ครับ ครับ
เนี่ย
นี่ก็โยกมาแล้วเนี่ย ต่อไปอันนี้ถ้ามันบวมก็ต้องตัดทิ้งอีกเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆคือเราต้องการแค่ล่างๆก่อน
อ๋อมัน เริ่มจะ ให้ล่างก่อนข้างบนเดี๋ยวค่อยมาคิดอีกครับ
ครับ ข้างบนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
โอ้นี่คือผลลัพธ์
ครับ
แข็งๆอย่างนี้เลยนะพี่ทินนี่
ครับครับนี่ไม่ต้องทำอะไรก่อนละเขาอยู่อย่างนี้ได้แล้วครับ
อ๋อ นู่นอีกต้นหนึ่งนะผลลัพธ์
<laughs> ครับ
ใช่ไหมครับ
อันนู้นเริ่มโยก <laughs> นี่เริ่มโยกแล้ว
อ๋ออันนี้เริ่ม
ครับเริ่มทำเป็นกิ่ง
อันนี้ก็จะ เริ่มมีทรงเริ่มทำกิ่งแล้ว
ครับเริ่มมีทรงเริ่มมีทรงครับ
ดูครับนี่ผลลัพธ์นะ
ครับ
โอ้รากเขาจะใหญ่อย่างนี้เลยที่เราเห็นเล็กๆอ๋อ
ใช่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  อันนี้ทำ ครับ
โอ้โห ดูครับ
แต่ว่าการทดปกตินะครับอันนี้ก็จะมีการทดเป็นปกติเลย
อืม
สัดส่วนก็ต้องได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ทดเหรอครับพี่ที่นี่
นี่เนี่ยทดเนี่ยครับทดนี่ค่ะนี่ทดนี่ทดนี่ไปโยกทดนี่อีกทีนึงอะไรเงี้ยทดนี่อีกทีนึงเห็นไหมฮะ
ทดนี้ อ๋อ
ครับ
โอ้นี่ฮะดีเลยนะก็
เนี่ย ครับ
มันก็สวยไปอีกแบบนะพี่ที่นี่
ตัวอีกแบบแต่ว่าเรื่องไม้ลีลาผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน
อืม
<laughs> ครับ
แต่ก็ไม่ลองทำก็ไม่รู้อีกแหละ
ใช่ใช่ใช่อาจจะไม่สวยในสายตาคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะ
อืม
ครับ
มันต้องมีบ้างเลยนะประเทศไทย <laughs> มันต้องมีคน
<laughs>
ทำแบบนี้บ้าง
ครับ
นี่ครับก็
แต่ก็จะทำไว้ประมาณนัก
ตรงนู้นคือก็ใช่เหรอครับพี่ที่นี่
ตอนนั้นก็ใช่อันนั้นคือขั้นตอนก่อนหน้านี้
อ๋อ
ครับ
ไปดูกันก็ได้ แล้วใครรดน้ำให้พี่ที่นี่รดเองเหรอ
อ๋อผมจ้างเขารถ
อ๋อจ้าง
<laughs> จ้างทำเองไม่ไหวครับ พี่เอกอะไรคนที่ใจกับผมประจำมาแหละ
อ๋อ นี่ครับ
<laughs> เนี่ย
อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ครับแต่ว่าอันนี้ก็คือทำมาสองรอบสามรอบแหละแต่ว่ามันก็จะเป็นขั้นตอนของอันนู้นครับ
นี่มัน อ๋อนี่ครับ
เยอะ
นี่จุดเริ่มต้นที่เอาไปทำแบบเมื่อกี้เลยนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ที่ไปทำ โอ้อย่างนี้ก็คือค่อยๆโหลดรากลงนะพี่ที่นี่
ครับใช่ไงนี่อันนี้คือบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่แข็งแรงหรอกอย่างเงี้ยรากกับเล็กๆก็ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ให้รากที่แข็งแรงน้อยที่สุดเขาแข็งแรงนะครับ
ครับ
เราก็ถึงจะทำต่อ
อ๋อรากที่เล็กที่สุดให้แข็งแรงก่อน
ครับ ครับใช่ใช่ใช่บางต้นก็ตายก็มีเนี่ยนา
โอ้โห มีตายด้วยเหรอครับ
ครับ เข้าใจว่าเนี่ยมันผมหาใบไม้ฉะนั้นมันหาใบก้ามปูที่มันเป็นหมักไม่ได้ไง
อืม
ก็เลยใช้อย่างนี้ก็เลยตาย
อ๋อคือแบบ
อันนั้นน่าจะไม่รอดแล้วครับ
ช่องอากาศมันเยอะไปเนาะ
ใช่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 เนี่ย
นี่โอ้เต็มเลยนะครับ
ตายเยอะเหมือนกันตายเยอะเหมือนกันแต่ก็เอาที่ได้ครับเอาที่ได้ครับ
นี่
เนี่ย
โอ้นี่ครับเนี่ยทำเหมือนจะง่ายๆนะ
<laughs> ครับแต่ก็
แต่ว่าก็ไม่ง่าย
จริงๆรากโหย่งใช้เวลามากครับใช้เวลามากเลย
ครับ
ครับ
แล้ว ดินก้ามปูต้องใช้ทีละเป็นกระสอบเลยนะพี่ทีนี่
เยอะมากครับ3 เดือนมาเนี้ยผมใช้ดินก้ามปูมาสัก400-500 กระสอบอะ
โอ้
ทำนู่นทำนี่
400-500 กระสอบไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
<laughs> ครับ ครับทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับ
โอเค นี่ครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับส่วนพี่ทินนี่มีอะไรให้ดูเยอะนะครับไม่มีเบื่อนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
โอเคครับคลิปนี้ไปนะครับสวัสดีครับ